สัปดาห์นี้นะคะเรามาอัปเดตเรื่องของระยะทุเรียนกันสักนิดนึงค่ะสำหรับภาคเหนือในตอนนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หนักอย่างเช่นหมอนทองกำลังอยู่ในช่วงทำใบชุดที่ 2 ซึ่งเป็นช่วงที่ใบอ่อนเริ่มแทงยอดออกมาค่ะ หลังจากที่ใบชุดที่ 1 เริ่มแก่แล้วนะคะ เป็นธรรมดาเลยค่ะ ใบชุดที่ 2 นะคะ ก็จะเริ่มแทงยอดอ่อนมาค่ะ เกษตรกรนะคะสามารถให้ปุ๋ยทางดินได้เลยค่ะสำหรับศัตรูทุเรียนนะคะที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้ก็จะมีเพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ และเพลี้ยจักจั่นฝอยค่ะ ส่วนโรคนะคะที่อาจจะพบได้ก็จะมีโรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย และโรคราสีชมพูค่ะ
การทำใบชุดที่ 2 ระยะใบชุดที่ 2 เริ่มแทงยอดอ่อน หลังจากใบชุดที่ 1 เข้าสู่ระยะใบเพสลาดถึงใบแก่นิ่ง ควรรดน้ำแบบประทัง หรือแบบรักษาความชื้น เพื่อเร่งให้ใบชุดที่ 1 แก่ค่ะ หลังจากใบชุดที่ 1 เป็นใบแก่แล้ว ควรตัดหญ้าเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการทำใบชุดที่ 2 และใส่ปุ๋ยทางดินครั้งที่ 2 ในช่วงของการบำรุงต้นเพื่อทำใบค่ะ ช่วงนี้ให้สังเกตขนาดของใบชุดที่ 1 ถ้าขนาดของใบมีขนาดใหญ่และบาง ให้ใส่ปุ๋ยที่มีสัดส่วนตัวกลางสูง เช่น 1:2:1 หรือ 1:3:1 เช่น ปุ๋ยเคมีสูตร 12 24 12 หรือ 8 24 24 อัตรา 1-1.5 กิโลกรัมต่อต้น และควรพ่นปุ๋ยทางใบ สูตร 15 30 15 หรือ 10 52 17 ในอัตรา 30-40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร สัก 2-3 ครั้งค่ะ เพื่อเพิ่มการสะสมธาตุอาหาร ตั้งแต่ใบชุดที่ 2 เริ่มผลิยอดเป็นยอดอ่อน อาจจะมีโรคและแมลงรบกวนได้หลายชนิดค่ะ เช่น โรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย โรคราสีชมพู ส่วนแมลงที่สำคัญในระยะยอดอ่อนของใบชุดนี้ ก็คือเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอย และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ
เรามาต่อกันที่ทุเรียนสายพันธุ์บาวที่ภาคเหนือกันบ้างค่ะ ในช่วงนี้นะคะเขาก็อยู่ในช่วงทำใบชุดที่ 2 แล้วค่ะ แล้วก็อยู่ในระยะใบอ่อนค่ะ ใบอ่อนในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจะเป็นการเริ่มเตรียมความพร้อมให้กับต้นนะคะ เพื่อที่จะสร้างอาหารให้ต้นสมบูรณ์ต่อไปค่ะ และศัตรูทุเรียนนะคะ ที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเพลี้ยไฟ เพลี้ยไก่แจ้ และเพลี้ยจักจั่นฝอยค่ะ ส่วนโรคที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้ ก็จะมีโรครากเน่าโคนเน่า โรคราสีชมพู และใบจุดสาหร่ายค่ะ
การทำใบชุดที่ 2 ระยะใบอ่อน ในระยะนี้เราจะเห็นใบเริ่มคลี่ออกมาเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ แต่ใบยังกางไม่เต็มที่ ช่วงระยะนี้นะคะ ใบยังไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเอง พูดง่ายๆก็คือ ใบอ่อนเป็นช่วงใบที่ใช้อาหารมากกว่าการสร้างอาหารค่ะ และช่วงนี้นะคะ ยังคงต้องระวังศัตรูทุเรียน เช่น เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นฝอย และเพลี้ยไก่แจ้ค่ะ ส่วนโรคที่ควรต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ก็คือโรครากเน่าโคนเน่า โรคใบจุดสาหร่าย และโรคราสีชมพูค่ะ
ในช่วงทำใบแบบนี้นะคะ มีหลายส่วนเลยค่ะ บอกมาว่ากำลังเจอกับเพลี้ยไฟค่ะ ถ้าเกิดว่าพบเพลี้ยไฟแบบนี้นะคะ ก็ต้องรีบจัดการเลย แต่ว่าจะต้องจัดการแบบไหนนะคะ และใช้สารอะไรกันบ้างวันนี้ค่ะ เรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ
เพลี้ยไฟสามารถพบการระบาดได้ในช่วงที่มีอากาศร้อน มีแสงแดดจัด หรือในระยะทุเรียนแตกใบอ่อน ออกดอกและติดผลอ่อน โดยระบาดมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ เพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณเพียง 1 มิลลิเมตรเท่านั้น ตัวเต็มวัยจะมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาลอ่อน ตัวเมียจะวางไข่บนใบอ่อนใกล้เส้นกลางใบ หรือที่ยอดอ่อนและผลอ่อน ไข่ของเพลี้ยไฟมีขนาดเล็กมาก ประมาณ 0.2 ถึง 0.3 มิลลิเมตรเท่านั้น ระยะไข่อยู่ที่ 2-4 วัน หลังจากนั้นก็จะฟักเป็นตัวอ่อน มีสีขาว และจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเข้มขึ้น ในช่วงทุกระยะของใบอ่อนทุเรียน เพลี้ยไฟจะดูดกินน้ำเลี้ยง บริเวณเส้นกลางใบ ทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาล และใบทุเรียนจะมีอาการหงิกงอ ซึ่งถ้าหากอาการรุนแรง ก็อาจทำให้ใบร่วงได้ ส่วนในระยะดอกอ่อนและดอกบานนั้น เราจะพบเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ตามเกสรและกลีบดอก ทำให้การผสมเกสรไม่สมบูรณ์ และเกิดอาการดอกร่วง ในทุเรียนระยะหางแย้นั้น ดอกจะแสดงอาการไหม้ และในระยะผลอ่อน เราจะพบเพลี้ยไฟอยู่ตามซอกของหนามผลทุเรียน ทำให้หนามทุเรียนติดกัน เมื่อลูกทุเรียนโตจะกลายเป็นทุเรียนหนามจีบ หรือหนามติด ทำให้จำหน่ายไม่ได้ราคา การป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟสามารถทำได้โดย หมั่นสำรวจแปลงปลูกทุกๆ 3 วัน โดยเฉพาะในระยะแตกใบอ่อน ออกดอก และติดผลอ่อน ใช้ระบบสปริงเกอร์เหวี่ยงพ่นน้ำประมาณ 1-2 ชั่วโมงต่อวัน หรืออาจใช้เครื่องพ่น พ่นน้ำในฤดูแล้งให้ใบเปียกโชกทั่วทรงพุ่ม เพื่อช่วยลดปริมาณของเพลี้ยไฟให้อยู่ในระดับต่ำ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และจำเป็นต้องใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ ควรใช้สารกำจัดเพลี้ยไฟ สลับกลุ่ม พ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น สไปนีโทแรม อัตรา 100 ถึง 150 ซีซี สลับกับอิมาเมกดินเบนโซเอต อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี สลับกับอะบาเมกติน อัตรา 100 ซีซี สลับกับฟิโปนิล อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตรค่ะ
และถ้าตอนนี้นะคะพี่ๆเกษตรกรท่านไหนกำลังพบกับเพี้ยจักจั่นฝอยอยู่ แพมก็มีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยนะคะ เพี้ยจักจั่นฝอยจะหมดไปจากสวนเลยค่ะ
เพี้ยจักจั่นฝอยจะเกิดการระบาดรุนแรงในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน โดยตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากยอดและใบอ่อนทุเรียน และปล่อยน้ำลายที่เป็นพิษ ทำให้ขอบใบอ่อนทุเรียนม้วนงอ มีลักษณะคล้ายใบถูกน้ำร้อนลวก แต่อาจจะเกิดลักษณะอาการใบไหม้ ก็จะทำให้ใบทุเรียนร่วง เหลือแต่กิ่งก้านทุเรียน ซึ่งจะทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียน ในระยะบำรุงต้นได้รุนแรงกว่าเพี้ยไก่แจ้ เพี้ยจักจั่นฝอยมีขนาดเล็กและบอบบางมาก เพียง 2.5 มิลลิเมตร สังเกตดูด้านบนและส่วนหัวจะมีสีน้ำตาลอมเขียว บริเวณใกล้กับขอบหน้าผากจะมีจุดดำ2จุด ล้อมรอบด้วยวงสีเขียวปนเหลือง ตัวโตเต็มวัยจะวางไข่เป็นสีเหลืองใส โดยมักจะวางไข่เป็นฟองเดี่ยวๆ ที่บริเวณเส้นกลางใบของใบอ่อนด้านใต้ใบ ไข่มีลักษณะกลมรี ขนาดยาว 0.6 มิลลิเมตร การป้องกันกำจัดเพี้ยจักจั่นฝอยนั้น มักใช้ศัตรูธรรมชาติในการควบคุมเพี้ยจักจั่นฝอย ได้แก่ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส ต่อ และแมงมุม หมั่นสำรวจยอดอ่อนและใบอ่อนทุเรียน ถ้าพบเพี้ยจักจั่นฝอย ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลือง ล่อตัวเต็มวัยมาทำลายทิ้ง หรืออาจจะฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพี้ยจักจั่นฝอยก็ได้ ในกรณีที่มีการระบาดอย่างรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่ม พ่นสลับกันเพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา 50-100 กรัม หรือพิริฟอสเมทิล อัตรา 300 ซีซี หรืออิมาเบกตินเบนโซเอต อัตรา 100-200 ซีซี หรือฟิโพนิล อัตรา 100-200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำผสมน้ำ 200 ลิตร
ได้ยินมาว่าในช่วงนี้นะคะ มีเกษตรกรหลายคนเลย ที่กำลังพบกับเพี้ยไก่แจ้ วันนี้ค่ะ ทางรายการเลยเตรียมข้อมูลดีๆนะคะ มาให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะได้ป้องกันและกำจัดเพี้ยไก่แจ้ค่ะ
เมื่อตัวเต็มวัยของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเข้าไปวางไข่ที่ใบทุเรียน จะเห็นเป็นตุ่มสีเหลืองหรือสีน้ำตาลเป็นกลุ่มๆ ซึ่งจะมีไข่ประมาณ 8-14 ฟอง ตัวอ่อนขนาดเล็กมาก ประมาณ 1 มิลลิเมตรเท่านั้น และเมื่อโตขึ้นจะมีขนาดประมาณ 3 มิลลิเมตร และจะพบว่ามีปุยสีขาวติดอยู่ตามลำตัวคล้ายหางไก่ จึงได้ชื่อว่าเพี้ยไก่แจ้ หรือเพี้ยไก่ฟ้า ถ้าลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยจะมีสีน้ำตาลปนเขียว ขนาดประมาณ 5 มิลลิเมตร และมีอายุได้นานถึง 6 เดือน ตัวอ่อนและตัวเต็มวัยเพลี้ยไก่แจ้จะดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนของทุเรียนทำความเสียหายให้กับต้นทุเรียนอย่างมาก ทำให้ใบอ่อนเป็นจุดสีเหลืองและไม่เจริญเติบโต หากมีการระบาดมากจะทำให้ใบทุเรียนหงิกงอ และถ้าเพลี้ยไก่แจ้เข้าทำลายในช่วงที่ใบอ่อนยังเล็กมากและใบยังไม่คลี่ออก จะทำให้ใบทุเรียนแห้งและร่วงได้ ตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้มักจะขับสารเหนียวๆสีขาวออกมาปกคลุมบนใบทุเรียนและเกิดเชื้อราตามบริเวณดังกล่าว ในระยะตัวอ่อนของเพลี้ยไก่แจ้ทำความเสียหายให้ใบอ่อนทุเรียน ดอกอ่อน และผลอ่อนทุเรียนมากที่สุด การกำจัดเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนนั้นสามารถทำได้โดย ใช้ศัตรูทางธรรมชาติของเพลี้ยไก่แจ้ทุเรียนเพื่อควบคุมปริมาณ ได้แก่ ต่อ ด้วงเต่าปีกลายหยัก ด้วงเต่าสีเข้ม ด้วงเต่าลายสมอ แมลงปีกใส และแมงมุมชนิดต่างๆ เพลี้ยไก่แจ้มักจะเข้าทำลายที่ใบอ่อน ดังนั้นถ้าเราทำทุเรียนแตกใบอ่อนพร้อมๆกัน จะทำให้ช่วงเวลาการทำลายของเพลี้ยไก่แจ้มีระยะที่สั้นลง และความเสียหายลดลง ดังนั้นเราสามารถกระตุ้นการแตกใบอ่อนของทุเรียนให้แตกใบอ่อนพร้อมๆกัน โดยการใช้ยูเรีย 40 0 0 พ่นทางใบในอัตรา 200 กรัม ต่อน้ำ 20 ลิตรต่อต้น ซึ่งการแตกใบอ่อนสามารถทำให้เกิดได้ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม หลังการตัดแต่งครั้งที่ 1 ส่วนการแตกใบอ่อนครั้งที่ 2 นั้น จะอยู่ในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงเดือนกันยายน หลังการตัดแต่งครั้งที่ 2 เกษตรกรควรสำรวจตรวจยอดอ่อนและใบอ่อนของทุเรียน ถ้าพบเพลี้ยไก่แจ้ ให้ใช้กับดักสารเหนียวสีเหลือง ล่อเอาตัวเต็มวัยมาทำลาย หรือฉีดพ่นน้ำบนใบอ่อนทุเรียนที่คลี่แล้ว เพื่อลดปริมาณเพลี้ยไก่แจ้ ในกรณีที่มีการระบาดรุนแรง และมีความจำเป็นต้องใช้สารกำจัดแมลง ควรใช้สารกำจัดแมลงต่างกลุ่มพ่นสลับกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการดื้อยา เช่น ไดโนทีฟูแรน อัตรา 50 ถึง 100 กรัม หรืออิมาเมกดีนเบนโซเอต อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี สลับกับฟิโฟนิล อัตรา 100 ถึง 200 ซีซี ทุกอัตราแนะนำให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตรค่ะ
หลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ ทั่วประเทศไทยมีฝนตกหนักเลยค่ะทำให้หลายสวนนะคะกำลังเจอกับโรครากเน่าโคนเน่าอยู่ค่ะ วันนี้นะคะทางรายการก็เลยเตรียมคำแนะนำนะคะ วิธีการดูแลและปฏิบัตินะคะ เมื่อพบกับโรครากเน่าโคนเน่ามาฝากด้วยค่ะ โรครากเน่าโคนเน่า โรครากเน่าโคนเน่าเกิดจากเชื้อรา มักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และความชื้นค่อนข้างสูง เกิดขึ้นได้ทั้งบริเวณโคนต้นทุเรียน รากหรือใบทุเรียน หรืออาจจะติดไปที่ผลของทุเรียน
หากพบอาการรากเน่าโคนเน่าบริเวณโคนต้น ให้ถากหรือขูดเอาส่วนที่เป็นโรคออกไปให้หมดจนถึงเนื้อไม้ โดยใช้มีด ขวาน หรือสิ่ว จากนั้นทารอยแผลด้วยเมนโคเซปร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 200 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตร หรือเมทาเล็กซิล อัตรา 100 กรัม ผสมน้ำ 1 ลิตร ทาบริเวณแผลที่เป็นโรค หลังจากนั้นอีกประมาณ 15 วัน ให้ตรวจดูแผลที่ทาไว้ หากยังมีลักษณะฉ่ำน้ำ ให้ทำซ้ำอีกครั้งจนกว่าแผลจะแห้ง หรืออาจจะใช้เมนโคเซปร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 200 กรัม ผสมน้ำ 2-3 ลิตร พ่นบริเวณแผลก็ได้ค่ะ สำหรับการป้องกันโรครากเน่าโคนเน่า โดยการฉีดสารฟอสฟอรัสแอซิดเข้าลำต้น ให้ผสมกับน้ำ หรือใช้ฟอสฟอริกแอซิด 10 ซีซี ต่อน้ำ 10 ซีซี ใส่กระบอกฉีดยา ขนาดความจุประมาณ 50 ซีซี และปฏิบัติดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ใช้สว่านเจาะเปลือกลำต้น ให้สูงจากพื้นดินประมาณ 30-60 เซนติเมตร เจาะเป็นมุมเฉียงลงเล็กน้อย ให้ลึกประมาณ 1.5 ถึง 2 นิ้ว ขนาดของรูเจาะต้องพอดีกับปลายกระบอกฉีด ขั้นตอนที่ 2 นำกระบอกฉีดยา อัดฉีดน้ำยาเข้าไปในลำต้นจนหมด ระวังอย่าให้น้ำไหลซึมออกมาภายนอก หลังจากนั้นใช้ปูนแดงอุดที่รอยเจาะ ปริมาณน้ำยาที่ใช้ขึ้นอยู่กับขนาดเส้นรอบวงของลำต้นทุเรียน โดยถ้าเป็นทุเรียนที่มีอายุ 7-8 ปีไปแล้ว ให้ใช้น้ำยาประมาณ 1 กระบอกฉีดยา หลังจากการฉีดฟอสฟอริกแอซิดไปแล้วประมาณ 1-2 เดือน อาการเน่าของเปลือกทุเรียนจะค่อยๆแห้งลง โดยสังเกตแผลที่เน่าจะเริ่มแตกระแหง ในกรณีที่ต้นเป็นโรครุนแรงมากๆ อาจจะใช้วิธีอัดสารเคมีเข้าลำต้น ร่วมกับการทาแผลที่ลำต้นหรือโคน จะช่วยให้โรคหายได้เร็วขึ้นค่ะ
ถ้าหากว่าในช่วงนี้นะคะ เกษตรกรกำลังพบกับโรคใบจุดสาหร่ายอยู่ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะวันนี้นะคะเรามีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วย ถ้าเกิดว่าพบโรคใบจุดสาหร่ายต้องทำอย่างไรไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
โรคใบจุดสาหร่าย เรามักจะพบในช่วงที่ฝนตกชุก และอากาศมีความชื้นค่อนข้างสูง สามารถพบได้ทั้งบนกิ่งและบนใบของต้นทุเรียน การป้องกันกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายนั้น ควรตัดแต่งกิ่งทุเรียนที่เป็นกิ่งแห้ง กิ่งที่เป็นโรค หรือกิ่งกระโดง ซึ่งมีลักษณะกิ่งชี้ขึ้นฟ้า เพื่อลดความชื้น ที่เป็นสาเหตุสำคัญของโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา ทำให้แสงอาทิตย์สาดส่องเข้าไปถึงในพุ่มใบ ช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อราโรคใบจุดสาหร่าย เมื่อตัดแต่งกิ่งที่เป็นโรคใบจุดสาหร่ายออกแล้ว ต้องนำออกไปเผานอกแปลงปลูกทุเรียน เพื่อกำจัดโรคใบจุดสาหร่ายในสวนทุเรียนให้หมดไป สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคใบจุดสาหร่ายนั้น เกษตรกรสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา 200-300 กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา 300-400 กรัม โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้น ให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร
ฉีดพ่นทุก 5-7 วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็มีโอกาสพบโรคราสีชมพูได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเกษตรกรท่านไหนกำลังพบกับโรคนี้อยู่นะคะ ทางรายการก็มีคำแนะนำดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ
สำหรับการกำจัดเชื้อราโรคราสีชมพูนั้น ชาวสวนสามารถใช้ยากำจัดเชื้อราได้ เช่น คาเบนดาซิม อัตรา 200-300 ซีซี หรือแมนโคเซป อัตรา 500 กรัม หรือคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ อัตรา 200-300 กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ อัตรา 300-500 กรัม หรือแมนโคเซป ร่วมกับวาลิฟินาเลต อัตรา 300-500 กรัม หรือโพคอรัส อัตรา 100 ซีซี หรืออะซอกซิโตบิน อัตรา 100-200 ซีซี หรือไดฟิโนโคนาโซล อัตรา 200-300 ซีซี โดยการใช้สารแต่ละชนิดนั้นให้ผสมกับน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นทุก 5-7 วัน ในกรณีที่มีการระบาดของโรคอย่างรุนแรง และฉีดพ่นทุก 7-10 วัน ในกรณีฉีดเพื่อป้องกันโรคค่ะ
ในช่วงนี้นะคะ ฝนก็คงยังตกอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ยังไงพี่ๆเกษตรกรนะคะ ก็อย่าลืมหมั่นตรวจเช็คสวนกันด้วยนะคะ และก็เฝ้าระวังโรคที่มาจากความชื้นและเชื้อรากันด้วยนะคะ